สวัสดีค่ะ ทุกๆท่านมาพบกับธัญญ์เด็กพิเศษถอดรหัสในดวงรายเดือนเมษายน หกสิบสี่ นี้นะคะ กับถอดรหัสดวงคนเกิดวันอังคารค่ะ การงานเดือนนี้จะมีงานเข้ามามาก ค่อนข้างเหนื่อย และมีการเดินทางในหน้าที่การงานเพิ่มขึ้น ควรระวังการสื่อสารหรือคำพูดต่างๆ อาจทำให้เข้าใจผิด หรือเกิดการผิดพลาดในการทำงานได้ และควรตรวจทานงานให้ละเอียดรอบคอบ อาจมีการแกล้งร้องเรียนต่างๆได้ค่ะ การเงินในเดือนนี้จะมีเข้ามาเรื่อยๆ คล่องมือดี แต่มักมีการใช้จ่ายเยอะ หมดไปกับการปาร์ตี้ กิน เที่ยวสนุกสนานไปเรื่อย ควรระวังการใช้จ่ายแบบกระทันหัน กับผู้ใหญ่หรือคนในครอบครัว หรืออย่าเชื่อใจหลงคารมจนเสียเงินทองได้ค่ะ ควรตรวจเช็คให้รอบคอบก่อนนะคะ ความรักในเดือนนี้มักสุขสดใสด้วยกันดี อาจมีข่าวดีงานมงคลในเร็วๆนี้ หรืออาจมีทายาทตัวน้อยเพิ่มขึ้นได้ค่ะ ส่วนคนโสดหรือคนเกือบโสด จะมีการงอนง้อขอคืนดีจากคนรักเก่ากลับมาอีกครั้ง หรือได้เจอเพื่อนเก่าหรือรุ่นพี่ แล้วได้สานสัมพันธ์ที่มากกว่าเพื่อน ก็เป็นได้นะคะ สุขภาพในเดือนนี้ควรระวังสุขภาพการเจ็บป่วยที่เฉียบพลัน หรือโรคเก่ากำเริบขึ้นกระทันหัน และควรระวังเรื่องของอุบัติเหตุต่างๆค่ะ จบแล้วนะคะ ถ้างั้นช่วยกันส่งกำลังใจให้ธัญด้วยนะคะ กดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามธัญด้วยนะคะ แล้วมาพบกันใหม่คลิปหน้านะคะ ขอลาตรงนี้ค่ะ ขอขอบพระคุณมากค่ะ